คุม recoil แล้วก็ aiming พื้นฐานในความเข้าใจของผมนะ คือสไตล์ผมมาแหละ เดี๋ยวจะ อันนี้จะลง YouTube ชัวร์เพราะว่ามัน มันน่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะรอบเนี้ย เพราะว่าผมสอนแบบนี้มาหลายรอบแล้ว แต่ว่าผมไม่ค่อยพอใจแล้วทีว่า เมื่อไหร่จะแบบเป็นแบบที่รู้เรื่องนะแบบ คือเหมือนแบบบางทีผมอัดคลิปไปแล้วผมก็ไม่ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าผมแบบไม่พอใจกับที่ทำไปอะ ตัวอย่างวันนี้จะเป็น อาร์ ไนน์ กับ อาร์ สาม
จะกินโมจิปะ
โมจิเหรอ ไม่ยังแล้วกัน
ลืมอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ อ่ะ แป๊บนึงขอแห้ง
เมื่อกี้มีคนส่งจิบน้ำมาให้ด้วย เธอเมินอะ
จิบอ่ะ อ่ะ คือ หลักการนะ เปิดไฟกัน โอเค โอเค หลักการนะ ของการ aiming บอกก่อนเลยว่าผมใช้ sensitivity สามจุดหนึ่ง กับ Dpi สี่ร้อย Mouse acceleration ผม off เอ ดี เอส scope ผมเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะ ตอนนี้ผมจะงดตอบคำถามไปก่อนนะ เพราะผมจะอัดลง YouTube โอเคไหม อ่ะ เวลาผมหัน ผมจะผมใช้ผมใช้ทั้งแขนเลยเห็นไหมผมว่าหันหน้าไปหลัง ผมจะใช้แบบใช้แขนในการหันเห็นไหม นี่ หรือว่าในระยะใกล้ระยะที่ไฟผมสไลด์โดดใส่เงี้ย ผมจะใช้แขน แขนบวกปลายนิ้วอะอ่า ก็คือแบบใช้แบบช่วยๆกัน แต่เบสิกมันก็คือมันจะมี การคุมเมาส์อ่ะ มันจะมีแขน ข้อมือ แล้วก็ปลายนิ้ว เห็นปะเห็น เห็นปลายนิ้วไหม คือผมมาใช้อย่างเงี้ย ในการคุมเมาส์ด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ <coughs> คำถามมากมายเลยว่าพี่ครับ พี่จับเมาส์แบบไหน ผมบอกก่อนว่า เมาส์แต่ละอันน่ะ มัน มันคนมันคนละไซส์กันไป เมาส์แต่ละตัวมันมันคนละไซส์และคนละ น้ำหนักด้วย โอเค ผมจะ ยกตัวอย่างตัวแรกก่อนเลย อันนี้คือ Logitech G Pro Superlight สีขาว ก็อันนี้ซื้อมาเอง เจ้าของสังกัดอ่าสปอนเซอร์ผมก็คือเขาออกให้ อันนี้เป็นเมาส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่ น่าจะ medium อ่ะ น่าน่าจะไซส์ medium ก็คือใหญ่พอสมควรเลย ถ้าผมกุมมือแบบสุดๆอ่ะ มันจะ อ่าไม่รู้ว่ามันจะวัดยังไงนะ แต่ผมสามารถ ผมจะ มันจะพอดีมือพอสมควรเลยเนี้ย ก็ถ้าดูจากนิ้วผมจะมันจะเลยออกมานิดนึง เทียบกับเมาส์ที่ไซส์เล็กมากๆอย่าง อันนี้คือ finalmouse Cape Town ก็คือดูนะ เห็นปะ อันนี้คือผม กุมเมาส์แบบสุดอะแต่ตอนเล่นผมไม่ได้กุมกุมกุมอย่างนี้นะ แต่เห็นเห็นเห็นเลยไหมว่าเมาส์อันเนี้ยมันเล็กมากเว้ยถ้าเทียบกันอะ อ่ะ วางข้างๆกัน เอ เนี่ยเมาส์มันจะเล็กกว่าพอสมควรเลย อันนี้เป็นด้านข้าง เมาส์มันเล็กอะ งง อันนี้ก็จะดำๆหน่อยนะครับ อันนี้คือใช้งานจริง Pro Player โอเคไหม <laughs> มัน มันดำจากการใช้งานอะสองปีแล้วเนี่ยสองหรือสามปีนี่แหละ ผมซื้อตั้งแต่มันมันออกอะ อ่ะ นี่คือ compare size นะ โอเค แล้วก็ อ่ะ มันขึ้นอยู่กับรูปรูปร่างของเมาส์ด้วย รูปร่างของเมาส์โดยมากจะมีสองแบบ ก็คืออันนี้ไม่แน่ใจว่า G Pro อ่ะเป็น ergonomic หรือเปล่า แต่ให้พูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ ไอ้ด้านหลังอ่ะ เห็นด้านหลังได้ไหมด้านหลังคือบริเวณเนี้ย ด้านหลังคือบริเวณเนี้ย ด้านบนเนี้ย G Pro อ่ะ มัน มันสูง เป็นเมาส์ที่สูง ผมเรียกว่าสูงแล้วกัน คือหลังมันสูงอ่ะ ส่วน Glorious อันนี้ทาง Glorious เขาส่งมาให้ผม ผม ผม test ซึ่งผมรู้สึกว่า Glorious อ่ะเป็นเมาส์ที่โอเคนะ ถ้าเป็นเมาส์พวก อ่าเขาเรียกว่าอะไร เมาส์น้ำหนักเบาอ่ะ ต้องบอกว่าช่วงเนี้ย เทรน น้ำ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 หนักเบาอ่ะ มามาแรงก็คือ Glorious นี่น่าจะกี่กรัมวะ เออเดี๋ยวผมใส่ให้ในอันนี้แล้วกัน ผมใส่ให้ใน ในในในคลิปอีกทีหนึ่งว่ามันกี่กรัม อ่า Logitech ก็ อีกน้ำหนักหนึ่ง แต่ในสามอันเนี้ยสี่อันเนี้ย อันเนี้ยเบาสุด อันนี้สี่สิบเจ็ดเองมั้ง คือแบบโคตรเบาอ่ะ อันนี้น่าจะหกสิบ อันนี้เท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นเมาส์ที่อยู่ในเกณฑ์เบา แต่อันเนี้ย มันโคตรหนักเลย อันนี้คือ Logitech G เจ็ดศูนย์สาม ซึ่งผมไม่ได้ใช้ละ แต่ว่ามันคือเมาส์ Main ผม ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้ อันนี้ ดูแบบการใช้งานก็คือแบบผมจิกตรงนี้จนจนแบบเป็นรูเห็นปะ แต่ผมเป็นคนที่จิกเมาส์มาก่อน แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ไม่จิกละ ก็คือเนี่ย คือเมาส์อันเนี้ยหนักมาก ซึ่งผมรู้สึกว่าเมาส์เบา ถือว่าดีเลยนะ แบบมันเหมือนกับว่าแทนที่เราจะออกแรงมากขึ้นเพื่อที่จะคุมเมาส์อ่ะ เราไม่ต้องออกแรงมากขนาดนั้น อย่างเช่นสมมติว่าถ้าผมใช้ปลายนิ้วอ่ะ มันอาจจะล้ากว่า ถ้าเทียบกับว่าเราใช้เมาส์เมาส์เบากับเบากับหนักอ่ะ แต่เอาเป็นว่าตั้งแต่ผมใช้เมาส์เบาผมก็ไม่อยากกลับไปใช้ <laughs> เมาส์เมาส์หนักแล้วอะ นี่ไงคุณเฮล่าบอกว่า Superlight ห้าสิบเก้ากรัม Glorious หกสิบเก้ากรัม อืม โอเค ถึงไหนแล้วนะ เอาเป็นว่า อ๋อ รูปทรง รูปทรง รูปทรงของไอตัวเนี้ย มันค่อนข้างจะสูง ส่วนตัวเนี้ยจะค่อนข้างจะเตี้ยกว่า ซึ่งผมลองใช้ไอ้ Glorious แล้วอะเอาเปิดกัน อ่ะ ตัว Glorious เนี่ย มันไม่ค่อยเข้ามือผมแบบสุดๆเลย เพราะว่าผมใช้แล้วแขนผมเกร็งเว้ย คือผมผมใช้ไปประมาณ ไปประมาณ สองชั่วโมงอะไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้ของผมอะแถวแถวแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวน่องแขนอะเขาเรียกเขาเรียกว่าน่องแขนปะเอาเพราะว่ามันคือกล้ามเนื้อแถวเนี้ย ผมจะเจ็บเว้ยแบบเจ็บแบบเจ็บเลยนะ คือผมต้องหยุดใช้อะถ้าใครใช้เมาส์แล้วเจ็บ ผมแนะนำให้เปลี่ยนแบบหยุดไปเลยอะเพราะว่าถ้าถ้าใช้แล้วมันเจ็บต่อไปอะมันจะมีปัญหาระยะยาวก็แบบพวกอาจจะต้องทำกายภาพบำบัดเลยก็คือถ้าเมาส์ไม่ใช่เล่นแล้วเจ็บ อ่า ซื้อมาแพงก็ขายเหอะเอาจริงนะขายเหอะมันมันไม่คุ้มกับแขนเราอะอืมก็สำหรับผมใครจะเอาไปลองก็ได้นะแบบลองแบบไปซื้อหรือว่าไปจับเมาส์ที่นี้ดู แต่ว่าถ้าให้พูดเลยก็คือ มันเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างเตี้ย แล้วอุ้งมือผมอะเวลาผมจับอะผมจะใช้ ผมอาจจะมีตรงเนี้ย ตรงแถวเนี้ยจะเป็น contact point คือจุดที่ผมจับอะผมจะใช้ตรงเนี้ย ผมจะใช้บริเวณเนี้ย เป็นตัวคุมเมาส์จับตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าพอมันเป็น Glorious อะมันมันมันต่ำเกินไปจนผมต้องใช้บริเวณปลายนิ้วเท่านั้นใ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 นการคุมอะมันมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นปะมันมีพื้นที่อะเพราะว่ามันมันเตี้ยเกินไปอะในในในสรีระของของมือผมอะคือถ้าคนที่มือมือมือเล็กกว่าผมอะมันอะมันมันอาจจะโอเคเว้ยแต่อืมไม่อะแบบมันผมว่ามันมันไม่เข้ากับมือผมอะเอาเอาง่ายๆเลยนะ แต่เรื่องวัสดุเอย mouse feet เอยอะไรเขาเขาทำมาดี scroll เมาส์หรอ ไม่มีปัญหานะ ถูกใจเลยอันนี้จะลื่นเป็นพิเศษ อ่ะโอเค เอาเป็นว่า Glorious ผมว่าโอเค แล้วก็อ่าที่ผมไปส่องมาของ Glorious อีกอีกอย่างหนึ่งนะ มันจะมีโมเดล D แล้วก็โมเดล O แบบลบ ก็คือแบบเล็กกว่านี้ ถ้าเล็กกว่านี้มันอาจจะโอเคก็ได้ แต่ถ้าเป็น Glorious โมเดล D อ่ะ มันจะเป็นโมเดลที่เป็น ergonomic ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะสูงขึ้นมา ซึ่งผมว่าตัวนั้นอ่ะอาจจะเข้าเข้ากับหลายๆคนก็ได้ แต่ว่ายังยังไม่วางขายมั้ง ก็คือถ้าใครอยากลอง Glorious Glorious เป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าถูกนะ ถ้าเทียบกับอย่าง G Pro เงี้ย Glorious ถือว่าถูก ให้ไปซื้อของ Glorious Model D มาก็ได้ ถ้าเพิ่งเข้ามาในวงการเกมแล้วแบบอยากหาเมาส์ที่โอเค และแบบราคากำลังดีอ่ะ ให้ซื้อ Glorious Model D มาลอง ส่วนเรื่องสายกับไร้สาย ตอนนี้เทคโนโลยีมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอะ ไม่ต้องกลัวเรื่อง อุ้ย เมาส์ไร้สายจะ delay หรือเปล่า อ่า ผมเป็นคนที่เล่นเกมเป็นอาชีพ ผม ผมเชียร์กันให้เล่นไร้สาย เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่อง latency เลย ยกเว้นที่ผมที่ผมเจอปัญหา ผมผมไม่ค่อยเจอหรอก เพื่อนผมมาเจอก็คือ อ่า ถ้าเราเตอร์อยู่ใกล้กับเมาส์จะมีปัญหาแบบ อุ้ย double click หรือคลิกไม่ติด หรือว่าบางทีมันแบบใช้ใช้อยู่แล้ว ค้างบ้างอะไรบ้าง อ่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเตอร์วิธีตกใจ <laughs> ว่าจะฟังเมาส์ค้าง อ่ะ โอเค เอาเป็นว่า Glorious เป็นเมาส์ต่ำ เมาส์แบบด้านหลังต่ำอ่ะ ต่ำเกินไปสำหรับผม ผมก็เลยไม่ใช้ แต่ก็ขอบคุณที่เขาที่ทาง Glorious ส่งมาให้ผมลองด้วย ขอบคุณครับ ถ้าอยากให้รีวิวโมเดล D แล้วถ้าผมคิดว่า เฮ้ย มันโอเคว่ะเงี้ย ก็เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าว่ามันโอเค แต่เอาง่ายๆคือเมาส์มันหลังเตี้ยไปหน่อย <laughs> โอเค เข้า เข้าเรื่องอันนี้กัน เข้าเรื่องที่ผมจะสอนวันนี้ <laughs> ค่อนข้างจะออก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 นอกลู่นอกทางพอสมควรเลย ก็คือ คุมปืนยังไง ก่อนหน้านี้ผมขอทวนอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือแบบเร็วๆก็คือ เวลาเราเล่นอ่ะ เราจะใช้แขน ในการหัน อ่า ผมหันหลัง อ่า ผมใช้แขน หันหลัง ผมใช้แขน อ่า แล้วพอผมเล็งอ่ะ โดยมากนะ ผมจะใช้ข้อมือ นี่คือการใช้ข้อมือของผม ผมจะลากตรงนี้ได้ถึงตรงนี้ เห็นปะอันนี้คือ limit ของของข้อมือผม อืม ก็คูณสองเห็นไหม คือถามว่าผมไปขนาดนี้ได้ไหม แต่สังเกตไหมว่าแขนผมจะมันจะเริ่มแบบ มันถึง limit มันแล้วแบบอุ้ยกูเลี้ยวไปไม่ได้แล้ว อันเนี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบมันจะเกินไปแล้วแบบมันมันจะหันหันไปมากมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ คือแล้วแล้วหันอะไรแบบนี้บ่อยๆมันก็ไม่ดีด้วย โอเค หลักการผมนะสำหรับสไตล์ผมนะ ผมจะทำการใช้ปลายนิ้วอ่ะ การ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 ที่เราคุมปืนอ่ะ มีแขนมีข้อมือแล้วก็มีปลายนิ้วไอ้ปลายนิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนมองข้าม แล้วผมไปถาม pro player มาหลายคนแล้วว่าเฮ้ยมึงเฮ้ยมึง เวลามึงคุมเมาส์อ่ะคุม recoil ปืนอ่ะมึงใช้อะไรคุมวะอะไรเงี้ย อ่าด้วยความที่หลายๆคนอ่ะคือเขาเล่นกันมาโดยที่ไม่ได้สังเกตตัวเองอ่ะแต่หลายๆคนหลังจากที่ที่ผมถามแล้วสังเกตตัวเองดูกันดูอ่ะคือเขาใช้ปลายนิ้วในการคุม recoil ปืนไว้อันนี้อันนี้เฉพาะ Apex นะ ผมไม่แน่ใจว่าอย่าง พับ จี หรือว่า ซี เอส โก ทำได้ไหม แล้วมันขึ้นอยู่ความเร็วเมาส์ของแต่ละคนด้วย แต่สำหรับ Dpi สี่ร้อย in game สามจุดหนึ่ง ถือว่า มันยังต้องใช้ปลายนิ้วอยู่อะ ก็คือหลักการของผมนะ ผมจะทำการใช้นิ้วชี้อ่ะ กดเมาส์ลงมา แล้วผมจะลากลง เห็นไหม เดี๋ยวผมจะจะซูมให้ให้ในคลิปแล้วกัน ก็คือผมจะกด อ่า ดูนิ้วนะ ดูนิ้ว ดูนิ้ว ผมจะคุมปืน ผมจะผมจะใช้ปลายนิ้วอ่ะ ลากเมาส์ลงเว้ยอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมัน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 เหมือนกับว่าผมผมใช้นิ้วชี้อ่ะกดลงอย่างเงี้ย คือเอานิ้วชี้อ่ะลากเข้าหาตัว ลองทำตามดูก็ได้ เอานิ้วชี้ วางไปบนปุ่มปุ่มยิง แล้วก็ตอนที่เรายิงอ่ะกดมันพร้อมกับลากลงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ใช้ปลายนิ้วอ่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละ แต่มันจะทำใน motion ที่ค่อนข้างจะแบบเล็กน้อยมากมากกว่านั้นเยอะเลยอ่ะ อ่ะอันนี้คือวิธีการคุมปืนของผมนะ อย่าง อาร์ สาม มันคุมง่าย อันนี้ผมผมไม่ได้ใส่ไอเขาเรียกว่าอะไรไอ้นี่นะ แต่อย่างเช่นถ้าเป็นอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ปืนที่มันเด้งๆแล้วกัน ปืนเด้งๆก็ฮาวอกกับไอ้นี่แล้วกัน Flatline อ่าแป๊บนึงนะกำลังคิดอยู่ว่าจริงๆแล้วมีอีกปืนหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือ Prowler เว้ยแต่ Prowler มันเป็นปืน burst น่าเอางี้ สำหรับปืน Hemlock นะ ผมจะคุม recoil อย่างงี้เว้ยคือปกติเราจะปืนปืนมันจะเด้งจริงไหมแต่ถ้าผมคุมอ่ะมันจะเป็นอย่างงี้เว้ยมันจะนิ่งมาก เห็นปะคือขนาดผมยังผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ปืนนี้ขนาดนั้นมันยังคุมได้เลย คือผมสามารถเหมือนแบบใช้ปลายนิ้วในการลบ recoil ออกไปจาก การแบบการคำนวณไปเลย เพราะว่าหลาย ๆ คนน่ะ เวลาที่เขาคุม recoil อ่ะเขาเขาแบบเขาใช้แขนเขาใช้ข้อมืออ่ะคุม recoil แล้วเขาบางทีเขาต้องลากขวาไปด้วยอ่ะมันมันมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า มันภาระมันเป็นหนักที่ข้อมือมาก มากจนเกินไปอ่ะ แต่ว่าถ้าใครชินแล้วก็ใช้แบบเดิมไปไปก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือสำหรับคนที่ <coughs> คนที่กำลัง beginner แล้วคุมคุม recoil ปืนอ่ะ ผมแนะนำแบบนี้ ก็ลองเอาไปสอนๆเพื่อนดูก็ได้ว่า เอ้ย คุมปืนอย่างนี้นะ อ่า ถ้าสังเกตดีๆเลยคือผมจะใช้ปลายนิ้วอ่ะ ลากลงเป็นจังหวะทุกครั้งที่ผมผมยิง น่าจะเห็นปลายนิ้วผมกันอยู่มั้ง อันนี้ผม อ่า เห็นว่ามันจะแบบดึกดึกดึกอ่ะ โอเค ส่วน Flatline Flatline คูณสามเลย จะได้เห็นเห็นชัดๆใช่ไหม Flatline เนี่ยเป็นปืนที่ recoil เด้งหนักมากดูนะ อันนี้คือผมไม่คุม recoil อ่ะเดี๋ยวใส่แม็กด้วย เนี่ยมันเป็นปืนที่ถ้าผมไม่คุม recoil เลยอะมันจะเหินแบบเหินเหินขึ้นฟ้าหนักมาก แล้วถ้าผมผมผมคุม recoil ผมจะสามารถคุมให้มันอยู่อยู่ที่เดิมได้ ถึงแม้ว่ามันจะ มีสายซ้ายขวาบ้างก็เถอะ อ่า อันนี้คือผมมาใช้แค่ปลายนิ้วเลยในการคุม recoil อาจจะใช้ข้อมือนิดนึงแหละ แต่ว่าง่ายๆคือผมจะสามารถใช้ ผมจะกด ผมจะใช้นิ้วโป้งเป็นตัวคุมด้วยนะ นิ้วนิ้วโป้ง นิ้วนิ้วกลางในการกด aim down sight แล้วผมจะใช้นิ้วชี้กดพร้อมกับลากลง หรือว่าใช้แบบใช้นิ้วนางกับนิ้ว นิ้วนางกับนิ้วนิ้วก้อยในการ คุมด้วยเหมือนกัน ก็คือเอาง่ายๆคือใช้เหมือนใช้ปลายนิ้วอย่างเงี้ย ลองทำแบบนี้ดูดูให้ได้ก่อนก่อนก็ได้ ดูมือนะ คือผมจะใช้แบบปลายนิ้วเฉยๆอะในการทำอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ให้ได้อะเห็นไหม เอออันนี้คือการใช้คือการคุมเมาส์ด้วยปลายนิ้ว อันนี้เขาเรียกว่า fingertip มั้ง ถ้าแบบเป็นหลักการที่เขาแบบ อ่าชอบแยกกันนะ คือมันจะมี fingertip มี palm แล้วก็มี claw มั้งคือแบบ อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่า จับเมาส์อ่ะ จับแบบไหนถนัดอ่ะ จับแบบนั้นเว้ย แต่สำหรับผมนะ อันนี้โป้งวางตรงนี้ นิ้วชี้วางตรงยิง ถ้าใครทำทำทำแบบนี้ได้ได้ก็ดี เพราะว่ามันจะทำ bhop ได้ด้วย แต่ผม ไม่ใช่แบบนั้นว่ะ อ่าผมจะใช้นิ้วชี้วางวางวางเพื่อยิง นิ้วกลางวางเพื่อเล็ง แล้วนิ้วนางกับนิ้วก้อยผมอ่ะเป็นตัวคุม เอาง่ายคือโป้ง แล้วก็กลางกับนางอ่ะเป็นเป็นตัวคุม อย่างเงี้ย อ่าผมผมจะสามารถคุมคุมเมาส์ได้ด้วยสามนิ้วเนี้ย แล้วสองอันเนี้ยเอาไว้กดกับ scroll เมาส์ อ่า มันค่อนข้างลึกเนาะ คือแบบมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนแบบไม่ค่อยได้สังเกต แต่มันขึ้นอยู่กับกับสรีระคนคนแหละว่านิ้วแต่ละคนมัน อะไรยังไงอ่ะ ผมจะทำชัดๆนะก็คือ ไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้ได้ไหม สมมติว่าผมใช้แค่ นิ้วกลางกับนิ้วชี้นะ เออไม่ได้ว่ะ มัน มันฝืนว่ะ เอาเป็นว่าผมจะใช้นิ้วชี้อ่ะลากลง มัน